สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับ วันนี้ก็เป็น <coughs> วันพุธนะครับที่2นะครับเดือน11 65นะครับ อันนี้เป็นบทวิเคราะห์ใน YouTube นะครับผม <coughs> โทษทีนะครับ พอดีวันนี้รู้สึกเหมือนไม่ค่อยสบายไอยังไงก็ไม่รู้ <coughs> อาจจะวิเคราะห์กราฟไปเห่าไปไม่ว่ากันเนาะนะครับ โอเค เรามามองชุดนี้ครับ ถ้ามองชุดนี้นะครับ กราฟเป็นลักษณะของสิ่งที่เราเรียกว่า PA buy นะครับ PA buy นะครับ RSI ขึ้นมายืนเหนือเส้น 150 ได้แล้วนะครับ สูงกว่าแล้วนะครับบ่งบอกว่าเป็นสัญญาณของการที่มีแรง buy นะครับ แต่ เราอย่าลืมนะครับที่เรามอง buy ตรงนี้ว่ามันคือการพักตัว นะครับ การพักตัวนะครับของ time frame month นะครับ จุดที่เรามองว่าเขาเป็นการพักตัวของ time frame month กราฟมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับ กราฟมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับ กราฟมีโอกาสที่จะลงต่อ ถ้ามาดูในส่วนของตัว RSI นะครับ อยากให้ลงมาอีกรอบนึงนะครับ อยากให้ลงมาอีกรอบนึง นะครับ RSI นะครับ ตอนนี้ RSI สร้างไดรอละนะครับ จุดถ้ากราฟลงมาตรงนี้อีกรอบหนึ่งไม่ผ่านนะครับ ถ้าเขาย้ำตรงนี้ไม่ผ่านอีกรอบนะ ตรงประมาณ 1614 นะครับ จุดนี้เป็นจุดที่สามารถ buy กลับขึ้นไปได้นะครับ อันนี้แผนอนาคตนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัว time frame H4 กันว่าเราจะเทรดกันยังไงวันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ <coughs> ในส่วนของตัว time frame H4 ถ้าเรามองนะครับกรอบบริเวณนี้ครับ คือกรอบ sideway นะครับกรอบ sideway ของ H4 อยู่ นะครับ ยังคงเป็นลักษณะของการ sideway อยู่นะครับเป็นลักษณะของการ sideway อยู่นะครับ ตอนนี้นะครับอยู่บนเส้นศูนย์ อยู่เหนือเส้น 150 นะครับบ่งบอกว่ามีแรง buy นะครับบ่งบอกว่ามีแรง buy อยู่แต่ว่ายังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่เนาะ นะครับ ยังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่ อย่างเมื่อวานเราก็รอ sell จากตรงนี้ลงมากันนะครับ อันนี้คือกรอบสิ่งที่เขาเกิดขึ้นใน time frame H4 แต่ถ้าเรามองนะครับกรอบใหญ่ของ H4 จริงๆ วันนี้กรอบใหญ่เขาอยู่ตรงไหน อันนี้ครับคือกรอบใหญ่ของเขา นะครับ กรอบ H4 นะครับ กรอบ H4 นะครับ กรอบ H4 ตัวนี้ไว้ทำไม เอาไว้มองครับว่ากราฟจะเบรกไปทิศทางไหน เราจะรออะไรยังไงตรงไหนนะครับ จุดตรงนี้ได้ครับ เป็นรับต้านย่อยนะครับ เป็นกรอบย่อยของเขานะครับ เขามีโอกาสลงมาทดสอบ ถ้าไม่ผ่านเขามีโอกาสเด้งกลับขึ้นไปในจุดนี้นะครับ อันนี้คือส่วนในตัว time frame H4 ยัง sideway อยู่นะครับ รอกราฟเบรกโซนบริเวณ2โซนนี้เนาะ1642 นะครับ 1656 นะครับ1656 วันนี้มี2แบบเลยครับกราฟ ถ้าไม่ sideway ถ้าไม่ sideway ก่อนนะครับกราฟจะเหวี่ยงก่อนเลยนะครับวันนี้มีข่าวเฟดนะครับนักลงทุน รอข่าวตัวนี้กันเยอะเลยนะครับถามว่าข่าวเฟดอ้าวสนใจทำไมพี่หมีเขาจะรอทำไมในเมื่อดอกเบี้ยรู้อยู่แล้วว่าจะขึ้น75 base point ถูกต้องครับ <coughs> ดอกเบี้ยขึ้น75 base point จริงแต่สิ่งที่นักลงทุนเขาอยากรู้ครับเขาอยากรู้ว่าไตรมาสหน้านะครับก็คือในส่วนของตัวปีใหม่เนี่ยนะครับลุงจะเอายังไงต่อ เอายังไงต่อหมายความว่ายังไงนโยบายของดอกเบี้ยครับ ว่าลุงจะมาทิศทางไหนต่อ นะครับลุงจะปรับเพิ่มขึ้นมาอีกไหมหรือว่าลุงจะยังคงยืนอยู่นะครับซึ่งถ้าดอลลาร์แข็งตัวได้นะครับขอดูดอลลาร์ก่อน นะครับโอเค เนี่ยเขากลับขึ้นมายืนเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับตอนนี้ดอลลาร์ขึ้นมาติดตรงเนี้ย นะครับถ้าดอลลาร์ยืนแข็งตัวได้ขนาดเนี้ยระดับ100กว่านะครับระดับ100กว่าขึ้นมาได้อย่างเงี้ย ลุงก็ อยู่ได้อะถ้าพี่หมีมองนะลุงอยู่ได้เศรษฐกิจอยู่ได้กลับจะมองด้วยซ้ำไปว่าถ้าตัวกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆที่มันดีขึ้นนะครับ มันสามารถเพิ่มอัตราดอกเบี้ยได้มากอีกกว่าเดิมด้วยซ้ำไป ถูกไหมครับถ้าเรามามองนะครับเขา sideway อยู่นะถ้าสังเกตจาก EMA ของเขานะครับเขา sideway อยู่มีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับกลับมาที่ทองคำของเราดีกว่านะครับดอลลาร์ช่างมันไปนะครับคราวนี้ครับเราเห็นแล้วนะครับว่ากรอบของ H4 อยู่ตรงไหนเรามาดูส่วนของตัว time frame H1 กันครับ time frame H1 ตอนนี้นะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว นะครับกราฟยังไม่ไปไหนเลย นะครับกราฟยังไม่หลุดไปไหนเลยจากกรอบตรงนี้นะครับ ยัง sideway อยู่เลยนะครับถ้าเราสังเกตในส่วนของตัว EMA นะครับ EMA ทั้ง3เส้น นะครับยังเป็นลักษณะของการ sideway อยู่นะครับเป็นระนาบกันอย่างเงี้ยเกิดการ sideway อยู่ นะครับกราฟยังไม่สามารถที่จะผ่านขึ้นไปได้นะครับ อันนี้คือในส่วนของตัว time frame H1 เนาะคราวนี้ครับเรามาดูในส่วนของ แผนการเทรดกันนะครับจากที่เมื่อวานจำได้ไหมครับที่พี่หมีตี Channel Line ทิ้งเอาไว้ให้นะครับ ตี Channel Line ทิ้งเอาไว้ให้ แป๊บนะครับขอขยับก่อน โอเค ตี Channel Line ทิ้งเอาไว้ให้อย่างนี้นะครับว่าเอ้ย เราระวัง นะครับจุดที่เฝ้าระวังคืออะไร ระวังว่าถ้ากราฟนะครับ ขึ้นมาโซนบริเวณนี้ นะครับแล้วไม่ผ่าน นะครับแล้วไม่ผ่านเขาจะลงไปทดสอบต้านจำได้ไหมครับเมื่อคืนที่เราเล่นกันที่เรา sell จากตัวนี้ลงมานะครับอันนี้คือแผนของเมื่อคืนวันนี้จุดเฝ้าระวังคือบริเวณนี้เหมือนกันครับแต่ถ้าเราดู EMA H4 นะครับยัง sideway อยู่ นะครับ EMA H4 ยัง sideway อยู่เลยนะครับ ตัว Channel Line ตัวนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับยังไม่ถูกทำลายนะครับคราวนี้เรามาดูแผนการเทรดครับจุดบริเวณสำคัญที่เรามองนะครับกรอบตัวนี้ของเขาก่อนครับ กรอบเดิมเมื่อวานเลยนะครับถ้าเขาสามารถยืนเหนือได้ สมมุตินะครับเขาจบ H4 นะครับ จบเป็น PA buy ยืนเหนือบริเวณนี้ได้ ยืนเหนือบริเวณนี้ได้นะครับกราฟอาจจะย้อนลงมาบริเวณนี้นะครับ จุดที่จะย้อนนะ ดูบริเวณตรงนี้นะครับ หรือ high ตรงนี้นะครับ และกลับขึ้นไปครับ และกลับขึ้นไปนะครับ อันนี้คือ TP ที่จะเกิดนะครับ คือ TP ที่จะเกิด TP 1นะครับ TP 2นะครับ อันนี้กรณี H4 นะครับ เป็น PA buy นะครับ ยืนเหนือ 1656 ได้นะครับ อันนี้คือเคสแรกนะครับ กรณีที่1นะครับ กรณีที่2ครับ กรณีที่2นะครับ ถ้าเขาขึ้นไปแล้วนะครับ เหมือนเมื่อวานจบใต้ต้านนะครับ หรือจบเป็น pin sell ขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ H4 นะ อันนี้เรามอง H4 นะครับ กราฟขึ้นไปทดสอบนี่ครับ และจุดที่เขาจะลงมาได้ครับ อันนี้คือ TP 1นะครับ TP 1นะครับ TP 2นะครับ TP 3นะครับ ดูบริเวณเส้นเทาข้างล่างเนาะ ถ้าเขาไม่ผ่านนะครับ เขาจะกลับขึ้นมาอีกรอบนึงบริเวณนี้นะครับ อันนี้คือแผนการเทรดจุดที่เราเฝ้ามองนะครับ ว่ากราฟนะครับ ถ้าเขาจบเป็น pin sell หรือ PA sell ใต้ต้านตรงนี้นะครับ อันนี้คือจุดที่แรกที่จะเฝ้าระวัง ถ้าเขาผ่านมาได้ครับ อันนี้คือ TP1 TP2 และ TP3 อะครับ อันนี้คือมองให้ถึงช่วงข่าวเฟดเลยนะครับ มองถึงช่วงข่าวเฟดไปเลยนะครับ กรอบที่กราฟจะวิ่งวันนี้ครับ กรอบที่จะวิ่งวันนี้ไม่น่าเกินกรอบนี้นะครับ ในกรณีที่เขาจะเหวี่ยงทดสอบรับทดสอบต้านนะครับ เขาจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ เขาจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ กับเส้นเทาข้างล่างเนาะกับเส้นเทาข้างล่างนะครับ น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ในส่วนของตัว time frame H4 วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูปฏิทินเศรษฐกิจกันครับ <coughs> ว่าวันนี้ปฏิทินเศรษฐกิจมีอะไรบ้างนะครับ ข่าวครับที่เราจะมองกัน <coughs> วันนี้นะครับ ก็มีทั้งยุโรปนะครับ มีทั้งในส่วนของอังกฤษและอเมริกานะครับ ตัวแรกครับบ่าย 2 โมงนะครับตัวแรกบ่าย 2 โมงนะครับบ่าย 3:55นะครับ คาดการณ์ non-farm ตัวนี้ไม่ใช่ตัวเลข non-farm นะครับ เป็นตัวเลขคาดการณ์นะครับ วิ่งบ้างไม่วิ่งบ้างก็มีนะครับ อันนี้คือไฮไลท์ครับที่นักลงทุนจะรอนะครับ คือไฮไลท์เลยนะครับ คืนนี้นะครับ ถ้าไม่มีของ พยายามอย่ามีของค้างเอาไว้นะครับ กราฟมีโอกาสเหวี่ยงทดสอบและทดสอบต้านนะครับ อันนี้คือตัวที่จะมองนะครับ ตอนตีหนึ่งอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่จะสวิงตอนตีหนึ่งครึ่งครับ ตอนที่ลุงให้สัมภาษณ์นะครับคำสัมภาษณ์อีลุงเนี่ยตัวดีเลยว่าวันนี้ลุงจะเอายังไงต่อนะครับ ที่นักลงทุนต่างคนต่างจับตามอง สามทุ่มครึ่งครับ 3 ทุ่มครึ่งสายออย นะครับ ตัวนี้ระวังเอาไว้เนาะสำหรับสายน้ำมันนะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอจบการวิเคราะห์กราฟแค่นี้เนาะขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีครับทุกคนร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีครับ